ตับใครอะฮะเออ มันก็ของมึงเท่านั้นนี่ว่า
เฉยลึกเว้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหยิบไม้พ้นน้ำแล้วก็ถ่าย
ลึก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 
ค่อยๆพี่โยกมันเป็นมันเป็น
นั่งลงไป
มันเป็นเนี่ย เป็นโคลนอะ
ยามีป่ะ
ได้นะเอาค่อยๆหยิบไปคนน้ำ
อ่ะปล่อยเลยปล่อยได้แล้วได้แล้ว
เออเออ
จริงนี่กูถามมึงแล้วนะมึงให้มันพูดแล้วให้โอกาสมันพูดแล้วมึงก็ไม่พูดเอาชี้ดิ
ทีนี้มาปืนนะ
เออ
ปืนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบเดี๋ยวยกขึ้นมา
ถ่ายถ่ายรูปเยอะๆ
มันขึ้นลำไปก่อนระวังให้ดี
ปืนนะ
ปืน
ถ่ายวิดีโอไว้นะอุ่นแล้วอ่ะเดี๋ยวกูยิงก็ยิงว่า
ถ่ายวิดีโอไว้ครับ
ลำเข้าไป
ไม่เป็นของผมจริง
โอเค
สิบเอ็ด
มันไม่ใช่ของผมจริงเนี่ยมึงเนี้ย
ลาสิบเอ็ดนะ
แต่กระเป๋านี่กระเป๋ามึงใช่ไหมแล้วแล้วแม็กมึงไปอยู่ในกระเป๋ามึงได้ยังไงล่ะ
อันนี้ปลด ปลดปลดปลดซอง
ผมไม่ได้มา
ซองกระสุนอ่า
แล้วแม็กไม่อยู่ในกระเป๋ามึงได้ไงมึงจะหันมาหาตั้งคนสิ
ซองแม็ก ซองแม็กแล้วแล้วแล้วหันไปทางโน้นแล้วกระชากหันไปทางโน้น
เออกระชากหันมานู้น
ทางโน้นทางโน้น หลายๆครั้ง อ่าค้าง
อ่ะ
โอเค
มีอย่างอื่นอีกไหมเมื่อกี้เนี้ย
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้เลยค้างไว้เลย
หาไม่ได้นะ
กระเป๋ามึงนะแล้วโทรศัพท์ใครสองเครื่องไงสองเครื่องเลย
บันบันทึกวิดีโอหน่อย
บันทึกแล้วครับ
อ๋อ
บันทึกอยู่ครับตอนเนี้ย
กระเป๋าใครกระเป๋าใครเออโทรศัพท์ใคร
อันนี้ผมครับ
นี่โทรศัพท์แกใช่ไหมเออ
แกใคร
นี่บ้านผมนี่เออนี่คือกุญแจบ้านแกใช่ไหม
วัดที่วัดก็คือผมไม่ได้หยิบอะไรมาเลย
เออนี่ของใคร
อันนี้ไม่ใช่ของแกจริง
โอเค
แหวนใคร
นี่ว่า
เออแหวนมึงไงในกระเป๋ามึงนี่นะ
โอเค
มันอยู่รวมกันนะ
ไม่รู้นะ
ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่รวมกันนะ
เนี่ย คนเนี้ยเขาไล่ตามเองมาติดๆเขาเห็นเองโยนเนี่ยทีนี้ว่า
เอาละ อันนี้แหละบันทึกวิดีโอตรงนี้แหละเออ
ที่รอเนี่ยเพราะว่าคือหนึ่งต้องการให้เราอะดูว่าเราอะจะให้การเป็นประโยชน์ไหม
อ๋อครับ
โอเคนะ
เออ
เพราะมันอยู่รวมกันทั้งหมดเลย
มันอยู่ด้วยกันหมดจะบอกไม่ใช่ของมึงได้ไงวะ
ไป
อ้าวก็มึงวิ่งมาทางเนี้ย
มีอะไรมาไว้ข้างหลัง
คนเดียวอะ
ใครใครมีไอ้นั่นเก็บไว้ข้างหลัง
อ่ะพอแล้วแค่นี้พอแล้ว
รองเท้าใคร
ครับผมครับผมผม
อ๋อ
ผมครับ
แล้วรองเท้าแกอะ
อยู่หน้าบ้านครับ
แค่นี้พอแล้วนะ
เออชอบเลย
เออพอแล้ว